เรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย
รูมสองสองสอง
ใช่แล้ว
ห้องนี้สีชมพูครับ
ชมพูนะครับกลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
กลับมาอีกแล้วครับ
หลังจากที่ผ่านไปประมาณกี่วันวะห้านาทีนะครับ
ไม่รู้
ก็เสื้อก็เสื้อเดิม
<laughs>
ผมบูธคณะโยธาครับ
ครับ ตึกวิทยาการคอมครับ
ป๋าการตลาดเหมือนเดิมนะ
ตัวเอง ตัวเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกครับ
อ๋อโปรดิวเซอร์เราเครียดนะครับออกมาแล้วแต่กล้องแตกนะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราจะมา
<laughs>
ก๊อปเพลงของพี่บอยพีทเม
พี่บอย
บอย
ครับ
เกอร์ บอยนี่เคยอยู่ค่ายไหนวะ
สมอลรูม
การคอครับ
หืม
<laughs> การขอกลับ
ไหนว่าอยู่ชัวร์นั้นชัวร์ออดิโอนี่เหรอ
บ้าสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
อยู่ อาร์ เอส หรือเปล่า
พอพอครับพอพอพอ
ค่ายอดิศรหรือเปล่า
ครับก็ เพลงนี้มันออกจากความรู้สึกของใครบางคนนะครับแถวๆนี้นะครับ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าเราไม่เจอเพื่อนของเรามาค่อนข้างจะ
ครับ อืม
นานพอสมควรนะครับ
ฮะเพื่อนก็คิดถึงเพื่อนเนาะ
แล้วก็
เหรอ
คิดถึงครับคิดถึงมากจริง
อืม
อืมคิดถึงเหมือนกัน
ๆอ่า ก็อยากจะให้เพลงนี้ ส่งไปให้ถึงเพื่อนทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ ครับ
อ้าวส่งไปทำไมครับ
ก็ไม่รู้
เอ้ย
โอ้ย
อ่าครับ แล้วก็กับทหารที่รบกับกัมพูชาอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
กัมพูชาหรือเขมรปะ
เขมรครับ
ก็อันเดียวกันนะครับอันเดียวกัน
อ่าเขมรนะครับ
ใกล้ๆกันแหละ
เขมรแดงครับเขมรแดง
เขมรกับกัมพูชาอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ในแววตาที่
<laughs> ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อน หยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น แต่ฉันคือคนหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้าง ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน
กลายเป็นคนฝันใฝ่ อยู่ใกล้ๆเธอ กลายเป็นคนที่รอเกินเหมือนหนังสือที่เธอไม่อ่าน ตาเคยมองจ้องอยู่ อยากให้รู้ใจกัน แต่แล้วเธอยังมองผ่าน และฉันก็ยังหวั่นไหว ที่ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ที่ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบมันคิดอะไร
ตัวคุยก่อน
ไปไกลว่าเป็นเพื่อนกัน กีตาร์เราอ่านคอร์ดเลยนะครับ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
มีใครบ้าง
ย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่าง
เล่นเลยคอ
ที่มากกว่านั้น โอ้ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน
อีกรอบอีกรอบ
ฉันไม่รู้อะไร
โยกโยกโยก
เลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน ไม่คิดอะไร ก็เป็นเพื่อนกัน
เนี่ย
แม่งหายวะ
เมื่อกี้เรามีชัตเตอร์ด้วย
พวกเรา
รูม
สมอ
นิ้วหาย
สอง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 ครับ
สอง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 เท่านั้น
ห้องนี้ สีชมพูครับ
อย่า
ครับ พวกเรารับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่จำกัดเพศจำกัดอายุนะครับ
ครับ
มาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับทาง
ครับ
Facebook ของ อาร์ เอ็ม ยู ที นะครับ ของมหาลัยอะไรไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวโดนแบนนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
อ่าฮะ
อ่า
ไม่ได้ครับเดี๋ยวลงไม่ได้
ก็คงรู้รู้กันอยู่ครับ
ไม่มีหน้าผมครับ มีสามคนนี้
ครับ
ครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คร
นะครับ ขอบคุณครับครับสวัสั
บ
จะ
ดีครับ